ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้สาวๆที่เป็นสิวต้องมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ เพราะว่าไอมีโฟมล้างหน้าที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดและเหมาะสำหรับคนที่แบบมีผิวเป็นสิวมาเล่าให้ฟังกันนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะคือ BENZAC Spots Purifying Daily Facial Foam Cleanser เชื่อว่าสาวๆทุกคนที่มีสิวมาย่ำกรายชีวิตเนี่ยจะต้องรู้จักยี่ห้อนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ เพราะเป็นยี่ห้อที่ดังมากในหมู่คนที่ผิวเป็นสิว ซึ่งวันนี้ข่าวนี้ก็คือว่าเขาออกเป็นโฟมล้างหน้ามาแล้วค่ะ เป็นแบบเนื้อมูสอะคือพอเรากดกดกดออกมาปุ๊บอะมันก็จะเป็นเนื้อโฟมเลย ไม่ต้องมีการมาตีฟองตีฟองหรือว่าอะไรอย่างงี้ให้ลำบากยากเข็ญนะคะ
คือส่วนตัวนี้ต้องขอยอมรับเลยว่าไอยังไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาสิวแบบหนักหน่วงมาก คือก็จะมีขึ้นมาบ้างเป็นแบบเม็ดๆจิ๊ดๆจุ๊บๆจับๆนะคะ
แต่ว่าน้องชายของไอเนี่ยเป็นแบบวัยรุ่นนะคะ เป็นวัยวาวุ่นก็เลยจะมีแบบสิวขึ้นค่อนข้างเยอะหน่อย ซึ่งนางก็เป็นแฟนของแบรนด์ BENZAC นะคะ ก็มีความตื่นเต้นกระตู้มาก แล้วนางนี่ก็ได้รีวิวสิ่งนี้ให้ฟังว่ามีความอ่อนโยนมาก เพราะปกติเนี่ยโฟมล้างหน้าที่แบบสำหรับคนเป็นสิวอะจะมีความโหดร้ายรุนแรงกับผิวไม่มากก็น้อย อาทิเช่น
ล้างปุ๊บเนี่ยน่าจะมีความแห้งผาก เพราะว่าแบบคนเป็นสิวมันจะเป็นคนที่แบบมีผิวมันใช่ปะเขาจะทำให้แบบดึงความชุ่มชื้นดึงน้ำมันออกไปผิวเราให้หมดเลย มันก็จะมีความว่าเฮ้ยแบบมีผิวแห้งๆตึงๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่า หรือบางทีอะล้างปุ๊บอะก็หน้าแห้งลอกเป็นขุยไปเลยนะคะ
แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นโฟมล้างหน้าสำหรับผิวเป็นสิวที่มีความอ่อนโยน พอล้างเสร็จปุ๊บจะยังคงมีความว่าผิวเรายังคงชุ่มชื้นอยู่นะ ไม่ได้แห้งผากไปอะไรไปนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยใช้แล้วผิวจะไม่แห้งไม่ลอกไม่ตึงแน่นอนนะคะโดยอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าน่าสนใจคือส่วนผสมที่เขาใส่เข้ามาในโฟมล้างหน้านี้ค่ะ
เพราะปกติเขาจะใส่พวกแบบที่มันทำให้สิวแห้งเร็วนู่นนี่นั่นต่างๆนะใช่ปะ
แต่ว่านี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสม 2 อย่างคืออะโลเวราแล้วก็คาเลนดูล่านะคะ ซึ่ง 2 อย่างนี้เนี่ยช่วยปลอบประโลมผิวของเรา ผิวที่มีการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยให้มันแบบดียิ่งขึ้นทำให้ผิวเรามันแบบ
ไม่แดงไม่เจ็บไม่ทุรนทุรายอย่างเงี้ยค่ะ คือมีส่วนผสมที่ช่วยในการ healing ผิวด้วย
สำหรับไอที่ลองใช้แล้วที่หน้านะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำความสะอาดได้แบบค่อนข้างดีเลย คือรู้สึกว่าล้างออกปุ๊บอะก็รู้สึกว่ามันสะอาด แต่มันยังคงความชุ่มชื้นในผิวอยู่ ล้างนี่เสร็จปุ๊บอะจะไม่รู้สึกว่าผิวแห้งๆเอียดๆอย่างเงี้ยคือแบบไม่เลยจริงๆก็รู้สึกได้ว่าแบบอันเนี้ยอ่อนโยนมากๆจริง ๆนะคะ ที่สำคัญที่ตื่นเต้นมากเลยก็คือว่าอันนี้เนี่ยมันมีกลิ่นหอมมาก
ปกติอะโฟมล้างหน้าเงี้ยก็จะมีกลิ่นแบบเฮ้ยดูมีความยาๆนิดนึง
แต่อันนี้เนี่ยคือไม่เลยกลิ่นมันเป็นหอมอ่อนๆเป็น
กลิ่นที่ดีมาก เป็นกลิ่นไม่ยาเลย โอเคมากพอใจกับกลิ่นมากนะคะ
เนื้อของเขาเนี่ยก็เป็นเนื้อมูสค่ะ มีความนุ่มๆ ฟูๆ ขาวๆ ใสๆ นะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าเนี่ยสามารถบีบแค่ฟืดเดียวอ่ะ มันก็สามารถกระจายทั่วหน้าได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยอันนึงหน้าฉันใหญ่อยากได้มากกว่านี้ก็บีบ2ครั้ง3ครั้งก็ได้ แต่จะขอบอกว่าจริงๆอะบีบแค่ครั้งเดียวมันก็ทั่วหน้าได้แล้วค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกคือว่าโฟมล้างหน้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ oil control นะคะ คือไม่ได้ทำให้ผิวหน้าของเราเป็นแบบเฮ้ย oil หายไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราอยู่ ซึ่งก็เป็นข้อดีเพราะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้ง แล้วถ้าเกิดถามว่าเหมาะกับใครก็เหมาะสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่มีผิวเป็นสิวแล้วก็บอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลย
แล้วก็ถือว่าใครที่แบบใช้ยาแต้มสิวอยู่อยากใช้สิวแล้วมันลดลงเร็วอะไรเงี้ย อันนี้คือเหมาะเลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ที่วัตสันแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเป็นสิวแล้วกำลังหาโฟมล้างหน้านี้ก็ลองไปหามาซื้อใช้กันดูได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย